มาอยู่บ่
สวัสดีคุณ FC ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ
ท่านต่อไป เรียนเชิญ
วันนี้นะคะก็เป็น
แม่สั้นนะครับโดยสารครับ
งาน ญาติป้าอรนะคะ เป็นแม่อานะคะ แม่อา
น่าจะมาจากทางบ้านนาปูนเนาะนะครับ ท่านต่อไปเรียนเชิญ
ท่านก็ได้สิ้นบุญนะคะ
คุณลุงดำ
เมื่อวานนี้
สุนีครับ ท่านต่อไปเรียนเชิญ
ป้าอรก็ได้มาร่วมงานนะคะร่วมงานด้วยนะคะ
ลุงคำล่าสุนีครับ ท่านต่อไปเรียนเชิญ เอาไว้
แม่อานะคะ ของป้าอรนะคะก็ได้สิ้นเมื่อวานเลยนะคะ
ยัง รอ
วันนี้ก็
อยู่ ซ่องเจ้าภาพยังบ่ทันมาเลย
ได้ถึงวันที่ฌาปนกิจนะคะวันนี้ป้าอรก็เพิ่งมาร่วมงานนะคะ
รอสักหน่อยครับอ่ะโอเควา งไปแต่ละท่านเลยนะครับ ประกาศนิมนต์ปฏิบัติการเนาะ
อนิจจาวัฏสังขาราโอปาทวยธรรมิโน โอปัจจิตวานิโรธันติเตสังโอปัสสโมสุโข อนิจจาวัฏสังขาราโอปาทวยธรรมิโนโอปัจจิต
เข้ากับโลกเมื่อลงนอน อันชีวิตของคนเราเขาเท่านี้ มีชีวี แสนสำนักอยากอยู่ยัง เกิดต้องตายสลายไปไม่จีรัง ชีวิตยก องค์การบริหารส่วนตำบลหนองใต้
ก็ถือว่าป้าอรนะคะก็มาทันนะคะ
ท่านประยุงพระเลิศประธาน
ส่งวิญญาณของคุณแม่อานะคะขึ
ในพิธีในวันนี้นะครับ กระผมนายศรีนครแสนกว่าค้รับ
นสวรรค์นะคะ ชั้นดาวดึงส์นะคะ
ประธาน
นี่ค่ะ
กองทุนสวัสดิการสังคมตำบลหนองใต้ ประธานกองทุน หมู่บ้านบ้านวังเยี่ยมนะครับวันนี้ได้รับฉันทานุมัติจากทางท่านเจ้าภาพนะครับเป็นผู้นำเรียน ประวัตินะครับโดยย่อของคุณแม่ เกศสงวนศรีในวันนี้นะครับ
คุณแม่อาเกตนะคะ
คุณแม่เกศสงวนศรี เกิดเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน พ.ศ. 2496 ที่บ้านวังเยี่ยม
ก็ท่านผู้ใหญ่นะคะกำลัง
เป็นบุตรของคุณพ่อเสา
พูดถึงประวัตินะคะของคุณ
คุณแม่บาโถสมจิต
แม่เกตนะคะ
มีพี่น้องร่วมกัน8
คุณแม่เกต
คนดังนี้นะครับ 1. คุณพ่อสอนโถสมจิต 2. คุณแม่เงินนนทละ 3. คุณพ่อคำโถสมจิต 4. คุณพ่อเตียงโถสมจิต 5. คุณแม่แก้วนิแสง 6. คุณแม่เกศสงวนศรีผู้วายชน 7.
คุณพ่อสวนสมบูรณ์แปดคุณพ่อล้วนสมบูรณ์ ประวัติด้านการศึกษานะครับเข้าเรียนและจบชั้นการศึกษา ระดับประถมศึกษานะครับที่โรงเรียนบ้านเยี่ยม ยังไม่กองเรียนนะครับคุณแม่เกศสงวนศิลป์นะครับเป็นผู้ที่ มีกิจวัตรนะครับ งดงามนะครับ ทางด้านศาสนานะครับขยันขันแข็งนะครับในการ ทำไร่ทำนานะครับช่วยพ่อแม่นะครับและต่อมานะครับคุณแม่เกศสงวนศิลป์นะครับได้สมรสนะครับกับคุณพ่อศักดิ์สงวนศิลป์มีบุตรธิดาด้วยกัน3 คนดังนี้นะครับ 1คุณเกรียงศักดิ์สงวนศิลป์ 2คุณจงรักสงวนศิลป์ 3คุณอุ่นเรือนสงวนศิลป์ ประวัติ ด้านการ รักษาพยาบาลนะครับ
ผู้คนก็มาร่วม งานนะคะงานฌาปนกิจนะคะของคุณแม่อาเกตนะคะ
คุณแม่เกศสงวนศิลป์นะครับ เป็นผู้ที่
ก็เยอะแยะนะคะ คุณยาคาอยู่มุมไหนเนาะเนาะ
เจ็บป่วยนะครับเป็นโรคเบาหวานความดันนะครับ
ยังมองไม่เห็นนะคะคุณยาคาอยู่มุมไหน
และ วัณโรคกระดูกนะครับ
โอ้เห็นน้องแหม่มแล้วนะคะ น้องแหม่มแล้ว
ซึ่ง มีการ ได้เดินทางไป
เดี๋ยวป้อนจะไปหาน้องแหม่มแล้วนะคะ
รับยานะครับ
เป็นเหตุสำคัญ รักของใคร คงจะแท้ ไม่ สุขประจักษ์สรรเลือก ไม่ให้ รักคนอื่น ยังประจักษ์ ว่ารักเรา เจอจัง
วันนี้นะครับ
แขกเรือนะคะ
ผม ในนามพิธีกรนะครับจำเป็นเนาะนะครับก็ต้อง
มาร่วมงานนะคะของคุณแม่อาเกตนะคะ
ขอกราบขอบคุณนะครับท่านผู้มีเกียรตินะครับในวันนี้เป็นอย่างยิ่งนะครับหากขาดตกบกพร่องประการใดนะครับก็ต้องขอกราบประทานอภัยครับ
มาส่งนะคะดวงวิญญาณของให้คุณแม่เกตนะคะ ขึ้น สวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะคะคุณ FC
ก็ผมสำหรับผมนะครับก็มีเท่านี้นะครับขอกราบขอบคุณครับสวัสดีครับ
อ่ะบาดนี้พิธีกรเพิ่นว่าไปเบิ่นเด้อบาดนี้พิธีกรผู้นี้สิเว้าบาดนี้ เอาเบิ่งเด้อแม่ออกแม่ตนเด้อพระคุณเจ้าเพิ่นวางดอกไม้จันทน์แล้ว นิมนต์เพิ่นจักลูกเลยนะตักน้ำให้เพิ่นล้างหน้านั่นเอามะพร้าวใส่ขันเด้อลูกเด้อ เอามะพร้าวใส่ขันน้ำมะพร้าวนั่นนิมนต์เพิ่นล้างหน้าให้จักบาทแน่ขึ้นดีๆได้ใจตกตะกอนได้ ตั้งใจนะลูกเด้อ ลูกแท้ๆได้เป็นผู้เฮ็ดเด้อ น้ำมะพร้าวนั่นนะ ถอกใส่ขันน่ะนิมนต์พระคุณเจ้าเพิ่นลูกผู้ที่รถด่วนนั่นผู้เพิ่นยังน้อยยังนมนั่นล้างหน้าให้แน่เด้อ แล้วก็จังแม่ออกแม่ตนจังไปวางดอกไม้จันทน์ครับ ระยะนี้พระคุณเจ้าเพิ่นยังทำพิธีทางนั้นอยู่ อย่าฟ้าวไปสวนเพิ่นเด้อ มันสิลงตำเพิ่นน่ะนะ คันผู้ชายตำใครได้ คันแม่ญิงตำเนาะ ว่าซั่นมันสิเป็นบาป เพิ่นก็จังว่า ย้านเป็นบาปเป็นกรรม เฮาทำตามคองพระพุทธศาสนาให้มันถูกต้อง คันพระคุณเจ้าเพิ่นวางดอกไม้จันทน์แล้ว ขันน้ำขันในเอาให้เพิ่นแล้ว เพิ่นล้างหน้าล้างตาให้แล้ว เพิ่นลงมา เพิ่นไปแล้ว เฮาจังค่อยวางดอกไม้จันทน์
ผู้คนนะคะ มาร่วมพิธีนะคะ
ลูกหลานหรือว่า
ฌาปนกิจนะคะ ของคุณแม่เกดนะคะ เยอะมากเลยนะคะทุกคน
มะพร้าวนั่นแหละครับ แปลว่าแทนน้ำหอมเด้อ คันน้ำหอมนี่ก็น้ำหอมเด้อ ล้างหน้าล้างตาให้สดสวยงดงาม
สุดท้ายนะคะ ก็
ชาติสิมาภายหน้าให้ได้ขึ้นอยู่ชั้นสวรรค์สมบัติ นิพพานสมบัติ หรือว่า
ไปที่เดียวกันนะคะ ทุกท่าน
ศาสนาครั้งสิมาภายหน้าองค์ที่ 5 เด้ พระอริยเมตไตรเพิ่น คันผู้ใดว่านั่นเนาะ ตั้งอกตั้งใจซะเฮา บ่มีปัญหานะฮะ เอาคัน
เอ้า เพิ่นคือบ่
พระคุณเจ้าบ่ทันลงมา
เพิ่นคือบ่ใส่นี่
เพิ่นบ่เผา
เชิงตะกอนก็จะเฝ้าใกล้
เมรุเพิ่น เผา
คันเพิ่นลงมาเพิ่นก็เชิญพ่อแม่พี่น้อง วางดอกไม้จันทน์ครับ วางเรียบร้อยแล้ว
ถ่ายแน่ ถ่ายแน่ หลิวเลย ถ่ายแน่
ทำพิธีนะคะ ล้างหน้านะคะ ให้ผู้วายชนม์นะคะ
นี่ถ่ายมาได้นี่ ใหญ่มันนั่งสายกันถ่ายมันเลยมากันนี่
พิธีบ้านนอกเราก็ประมาณนี้นะคะทุกคน นี่ค่ะ ล้างหน้านะคะ ด้วยน้ำมะพร้าวนะคะ
ใส่น้ำมันเลย
ญาติพี่น้องนะคะ มานะคะ ร่วมพิธีนะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
ผมจะจัดทางไปทางมาบัดนี้ก็บ่เป็นแล้ว